1คือเรื่องคะแนน 2 คือเรื่องความสัมพันธ์ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาเลย คุณไม่เคยมาถามเขา คุณไม่ได้มารู้ว่าเขาเจออะไรอ่ะ เพราะว่าเด็กครับผม ก็คือผมจะบอกแบบนี้ว่ามีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาในชีวิตของเราครับผม ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยผมไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มองแค่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ย มันแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆ จนทำให้วันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา หรือว่าทำให้ สิ่งนี้มันเกิดขึ้น อย่ามองให้มันเป็นแบบ isolate แต่ให้มองให้มันเป็นซีรีส์ให้มันเป็นแบบเหมือนเรื่องราวครับผม มันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างมา ยกตัวอย่างอย่างเช่น มีคนขับรถชนต้นไม้อย่างเงี้ยครับผม มีคนขับรถชนต้นไม้ แน่นอนว่าเขาก็ต้องไป investigate ถูกไหมครับว่าคนขับประมาทหรือว่าคนขับเมา หรือว่ามีคนปาดหน้าหรืออะไรก็ตาม เราไม่สามารถตัดสินได้เลยจากการที่เราเห็นเหตุการณ์นั้นว่า รถชนเนี่ยเพราะว่าอะไรเราต้องมองกลับไปเป็นซีรีส์พฤติกรรมของลูกเราหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของลูกเราก็เหมือนกันนะผม ถ้าเกิดว่าลูกเราเคยเรียนดีมาก่อน เคยตั้งใจเรียนมาก่อน แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ย เขากลายเป็นไม่สนใจการเรียน หรือว่าติดเกมมากขึ้น หรือว่าคุยโทรศัพท์มาก จนทำให้คะแนนเขาเนี่ยร่วงลงไปเนี่ยผมไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อยากจะแนะนำครับผมให้คุณพ่อคุณแม่มองเป็นซีรีส์อย่ามองเป็น isolate หรือว่าด้วยตัวของมันเองอย่างเดียว เพราะว่าสิ่งนี้ที่ผมจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แล้วผมก็อยากให้คุณแม่ลองไปถามลูกๆของพวกคุณด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคำคำนี้เนี่ยมันเป็น magical question เลยนะครับผม คือมีคุณแม่ท่านหนึ่งครับผมโทรมาหากับเราว่าเขาส่งลูกมาเรียนกับเราเนี่ยในระยะเวลาประมาณ3สัปดาห์แหละ ซึ่งใน 3 สัปดาห์แรกเนี่ยคือน้องเขาโอเคมากน้องเขาดู happy ครับผมแต่พอเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าน้องเขาเริ่มไม่ส่งการบ้านครับผมแล้วก็คะแนนของเขาที่มี quiz หรือว่ามี test เนี่ยเขาก็ทำไม่ได้หรือว่าได้น้อยกว่าที่เขาเคยได้ ซึ่งประวัติของน้องคนนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าเขามาจากโรงเรียนที่ดังเลยนะครับผมแล้วเขาก็มาจากต่างจังหวัด ซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนในจังหวัดนั้นนะครับผมแล้วเขาก็สอบเข้ามาในโรงเรียนกรุงเทพโรงเรียนนี้ แล้วตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าโรงเรียนชื่อดังเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งรวมคนที่มีความสามารถแล้วก็มีแต่คนเก่งๆครับผมซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ย มันเป็นการแข่งขันในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าน้องเขาสู้เนี่ยคือยังไงผมก็คิดว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่พอจะรับได้ แต่ตอนนี้เนี่ยคะแนนมันร่วงหล่นลงไปเรื่อยๆ แล้วพอคะแนนร่วงเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเล็งเนี่ยเราจะมองหา เหมือนกับเป็น สาเหตุแต่มันไม่ใช่ เช่น ถ้าเกิดเขาคะแนนร่วง เราก็จะไปโฟกัสแล้วว่าตอนนี้เขากำลังสนใจอะไร เช่น เขาสนใจ YouTube เขาสนใจเล่นเกม เขาสนใจการคุยโทรศัพท์ แล้วเราก็จะโยนสาเหตุของปัญหาในการคะแนนร่วงเนี่ยไปที่สิ่งนั้น ซึ่งผมกำลังจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามันไม่เสมอไปนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มองก็คือว่า ต้องกลับไปดูก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาคะแนนยังดีๆอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วจังหวะไหนหรือว่าช่วงเวลาไหนครับผมที่เขาเริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่า เมื่อเราไม่ได้มองแบบนี้เนี่ยเรากลายเป็นตัดสินไอ้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นด้วยตัวของมันตัวโดดๆเนี่ยเราไปหาอะไรมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยทำให้ลูกของเราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขา ในเคสของเด็กคนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ครับผม เขาเล่าให้ผมฟังครับผมก่อนที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าให้ผมช่วยคุยกับเขาซึ่งผมก็นัดคุยกับเขาเป็นคุยแบบเจอหน้านะครับผมคำถามแรกที่ผมบอกกับเขาเนี่ยหรือที่ผมถามเขาเนี่ยผมถามเขาว่า เกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยเราเป็นคนเรียนดีแล้วเราอยากจะเป็นหมอเราเป็นคนเรียนเก่งด้วยแล้วอยู่ๆทำไมตอนนี้ได้ข่าวมาว่า งานไม่ส่งการบ้านไม่ทำด้วยเกิดอะไรขึ้น คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมครับว่าคำถามนี้ที่ผมถามไปเนี่ยน้องเขาร้องไห้เลยนะครับผม มันเหมือนเป็นคำถามที่มันไม่มีใครมาถามคำถามแบบนี้กับเขามีแต่คนที่มาตัดสินเขาว่าเขาอาจจะโง่ลงหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียนไม่ไหวโรงเรียนนี้มันยากเกินไปจริงๆแล้วมันไม่จริงครับผมถ้าเกิดเด็กจะเอาเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาทำได้แน่นอนแล้วเขามีความสามารถแล้วเขาเหมือนแบบเขา qualify ในการเข้ามาเรียนโรงเรียนแบบนี้ได้คือเขามีของของเขาอยู่แล้วอะแต่ตอนนี้มันมีอะไรแน่นอนที่มันเกิดขึ้นทำให้เขาทิ้งสิ่งเหล่านี้ลงไป แล้วเมื่อผมถามเขา ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาในการจัดตารางเวลาผมก็บอกว่าในลองอธิบายให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเกิดขึ้นนานหรือยังเขาก็บอกว่าเกิดขึ้นมาประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็น 2 สัปดาห์ที่คุณแม่ถามโทรเข้ามาถามผมแล้วพอเราถามเขาไปเนี่ย เขาก็บอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้ครับผมเขาได้การบ้านมา4วิชา วิชาที่1เนี่ยเขาเริ่มทำมันจะมีบางส่วนที่เขาทำไม่ได้แล้วบางส่วนที่เขาทำได้พอเขาทำไม่ได้เขาก็จะข้ามไปทำวิชาต่อไป แล้วก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมจะมีบางส่วนที่เขาทำไม่ได้แล้วก็จะข้ามครับผมแล้วเหมือนเดิมก็จะข้ามพอทำเสร็จวิชาที่4เขาจะวนกลับไปที่วิชาแรกที่เขาทำแล้วมันก็จะวนแบบเนี้ยน้องคนนี้เขาวนถึง 2-3 รอบเลยนะครับผมแล้วจนสุดท้ายเขาก็ ทำไม่ได้มันทำไม่เสร็จครับผมแล้วพอผมถามเขาว่าแล้วทำไมถึงไม่หา Google หรือว่าไม่โทรไปถามเพื่อนอะไรแบบนี้ผมเขาก็นิ่งครับผมก็ แล้วอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาเลยเล่าให้ฟังว่าพอผมทำไม่เสร็จผมก็ไม่ได้อยากส่งพอไม่ได้อยากส่งเนี่ยครั้งต่อไปในการได้การบ้านมามันก็เกิดขึ้นแบบเดิม แล้วเขาก็ทำแบบเดิมครับผมมันก็ไม่ส่งพอไม่ส่งครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่การที่มันจะต้องไปตามไล่เก็บครับผมตัวของน้องเองเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องตามเก็บแบบเยอะมากและช่วงที่เขาทิ้งมันนะผมเวลามันว่างหรือว่าเขาก็ไม่รู้ทำอะไรสิ่งที่เขาไปทำคุณพ่อไม่ลองทายดูเขาไปทำอะไรครับผม เขาต้องเล่นเกมแล้วพอเล่นเกมไปเนี่ยมันเริ่มสนุก แล้วมันก็เลย เริ่มดึงดูดเขาไปเรื่อยๆมันก็เลยกินเวลาการทำงานไปเรื่อยๆเริ่มอยู่ในห้องน้ำเก็บตัวในห้องนอนใช้เวลานานมากกับมือถือแล้วค่อยๆทิ้งมันไปเรื่อยๆพอมันทิ้งไปเรื่อยๆมันเหมือนมันพอกไปเรื่อยๆจนมันเยอะเยอะเสร็จปุ๊บทุกครั้งที่หันกลับมาดูเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า งั้นช่างมันแล้วกันงั้นไม่เอาแล้วงั้นไม่เป็นไรดีกว่า คือมันกลายเป็นแบบนี้ไป ซึ่งวิธีแนะนำเนี่ยผมถามเขาว่าน้องเคยลอกหรือเปล่า แต่อย่าลอกแบบที่คนอื่นเขาลอกกันนะลอกในแบบที่ไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหนที่มาของคำตอบนี้แล้วถึงจะลอกคุณต้องรู้ก่อนว่าที่มาของคำตอบเนี่ยคืออะไรแล้วพอผมบอกแบบนี้เขาหน้าตาเขาก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับผมเสร็จปุ๊บเขาบอกกับผมเองว่าทำไมเขาถึงไม่ลอกเขาก็ไม่รู้ผมก็เลยถามเขาว่าแล้วพวกเพื่อนๆอ่ะส่งทุกคนเลยเหรอมีแต่เราอ่ะที่ไม่ส่งเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่อ่ะส่งหมดแล้วส่วนใหญ่เขาทำได้ได้ยังไงเขาก็ตอบผมว่าเขาก็ลอกกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกเขาว่าลอกอ่ะมันโอเคเพราะว่าเราอ่ะมีส่วนที่เราทำเองอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ส่วนที่เราทำไม่ได้เนี่ยถ้าเราถามพ่อแม่ไม่ได้หา Google ไม่เจอซึ่ง Google เนี่ยมันไม่ได้มีทุกอย่าง ต่อให้มันมีทุกอย่างลูกของคุณก็ไม่รู้ทุกอย่างตัวของเราเองก็ไม่รู้ทุกอย่างเหมือนกันทำให้เราเนี่ย ไม่รู้จะไป search อะไรคุณพ่อแม่เข้าใจครับต่อให้มันมีทุกอย่างก็จริงนะครับผมแต่พอเราไม่รู้ทุกอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้จะ search มันยังไงหรือจะหามันเจอยังไง ดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกเขาใช้วิธีนี้พอใช้วิธีนี้เสร็จปุ๊บกลับมาพูดถึงสิ่งที่เขาเริ่มเสพติดกับมันเกี่ยวกับการเล่นเกม รู้สึกยังไงกับการเล่นเกมเขาก็บอกว่าเขาเริ่มเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเหมือนกับว่าเหมือนเขาคุมตัวเองไม่ได้อะมันเหมือนพอถึงเวลาแล้วเขาก็อยากพอเขาอยากเขาเล่นเล่นเสร็จปุ๊บรู้ตัวอีกทีมันตี 3แล้วตี 2แล้ว เขาก็บอกว่า ผมเลยถามเขาว่าแล้วมันโอเคเวลาเล่นแบบนี้แต่มันก็สนุกนะเขาบอกว่าแต่ตอนตื่นเช้ามาเนี่ย ผมรู้สึกมันไม่ fresh มันเรียนได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะตื่นมาตอนเช้าให้มัน fresh ถูกไหมเขาบอกว่าใช่อย่างนั้นมันก็ต้องแลกกับการเล่นเกมให้มันน้อยลงน้องโอเคหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาโอเคอะผม พอเขาบอกเขาโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยบอกเขาไว้ว่าโอเคงั้นก็ต้องจัดตารางกันหน่อยเราจะทำการบ้านเวลากี่โมงถึงกี่โมงแล้วเล่นเกมเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงแล้วพอแนะนำเขาไปแบบนี้เนี่ย การเรียนของเขาก็ค่อยๆกลับมาครับผม มันเหมือนการที่เรากลับไปดูซีรีส์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเนี่ยมันช่วยแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็มองเห็นช่องทางในการที่จะสอนเขาได้เพราะบางครั้งนะครับผมเด็กที่เก่งเนี่ยคุณอาจจะไม่เชื่อว่าบางอย่างที่มันง่ายมากๆเนี่ยเขาก็คิดไม่ถึงเขาก็ทำไม่ได้ ดังนั้นการทำแบบนี้เนี่ยมันถึงจะทำให้การเรียนของเขากลับมาได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนี้เนี่ย คุณใช้วิธีการที่คุณตักเตือนเขาคุณบอกเขาว่าถ้าเกิดว่ายังคะแนนยังร่วงอยู่ยังไม่ขยันขึ้นมาเนี่ยจะส่งกลับต่างจังหวัด สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้คะแนนที่มันร่วงหล่นเยอะกว่าเดิมแบบเยอะมากๆเลยครับผมแล้วก็จะกลับมาได้ยากมากๆ1คือเรื่องคะแนน2คือเรื่องความสัมพันธ์เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาเลยคุณไม่เคยมาถามเขาคุณไม่ได้มารู้ว่าเขาเจออะไรอ่ะเพราะว่าเด็กครับผมเคยได้คะแนนดีๆเนี่ยพอคะแนนเขาร่วงเนี่ยคุณลองนึกดูดีๆว่าเขาชอบแล้วเขาแบบภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้จริงๆครับผม เขาไม่มีทางชอบแล้วเขาไม่มีทาง ที่จะอยากเป็นแบบนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยกลับไปถามซีรีส์ของเรื่องนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผม นี่คือวิธีที่คุณจะช่วยให้เขาไม่คะแนนร่วงหล่นแบบฮวบฮวบฮวบครับผม